มึงคิดว่ามึงฆ่ากูแล้วธารจะรักมึงงั้นเหรอ
แต่ถ้าไม่มีมึงก็ไม่ยากที่ธารจะรักกู
กี่ภพกี่ชาติมึงก็ยังทำให้ธารรักมึงไม่ได้
กูจะขังมึงไว้ที่นี่ มึงจะได้เห็นตอนที่ธารกับกูรักกัน
หยุดเถอะท่าน อาตมาเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้าย หยุดทำบาปซะ
คนที่ควรหยุดคือมึงอย่ามายุ่งกับกู